ทีมงานดอกคูณได้มาที่สวนยางที่หนองละลอก ของคุณวิริยะตั้งกลชาญซึ่งเดี๋ยวเราจะได้เจอเจ้าของสวนแล้วก็มาดูว่าสวนยางแปลงเนี้ยเขาหน้าตายมาสี่ปีแล้วนะคะ
อ่าผมวิริยะต่างคนชาญดีใจวันนี้ทางคุณเจียงแคนหรือเปล่า
ค่ะ
<laughs> มามามาทำวิดีโอเพื่อที่ว่า
ค่ะ
ยืนยันหลักฐานว่า
อืม
ปุ๋ยดอกคูณเนี่ยของเขามีประสิทธิภาพและใช้ได้ผล น่าทดลองแล้วน่านำไปใช้ต่อเพราะว่าที่สวนนี่ ยาง หน้าตายอยู่สองสามปีแล้วทีนี้ก็ได้ยินทาง อาจารย์หรือว่าคนที่เขาได้แนะนำเป็นเจ้าของปุ๋ยเนี่ยก็ให้ลองไปใช้ไปใส่ดูใส่ดูแล้วปรากฏว่า ได้ผล ไม่ใช่เป็น ลูก คุยหรือว่าเผื่อว่าที่จะขายสินค้าลองใช้ดูแล้วรู้สึกว่ามัน น่าติดตามเพราะว่า เรา ก็ใช้กันมาหลายรุ่นหลายหนหลายยี่ห้อหลายแบบแล้ว ก็ผ่านการใช้มามากมายทีนี้มาเจออย่างนี้เราก็พอใจแหละเราถ้าหากว่า พวกพวกเรา มีความเชื่อแล้วว่ามีความ มั่นใจ ก็ลองทดลองดูก็คงจะไม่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 เสียหลายถ้าไม่ดีเราก็ ยกเลิกไปถ้าดีเราก็ใช้ต่อ เรามีแต่กำไรกับกำไรเราซื้ออื่นก็ต้องเสียตังค์ซื้อนี่ก็ถ้ามีผล มัน มันแน่นอนนะ เราก็ ควรจะนั่นไม่ใช่มาช่วยโฆษณาหรือว่านั่นเพราะว่ามันใช่อยู่ ก็เลยบอกบอกต่อต่อกันไป
ต้นนี้นะคะที่
ต้นยางตัวเนี้ยมันตายมาสี่ปีแล้วไม่เคยตัดเลย
ค่ะ อืม
แล้วหลังจากใส่ปุ๋ยได้สามเดือนแล้วเราลองเปิดหน้า
อืม
น้ำยางมันก็ค่อยๆซึมค่อยๆซึมแต่ว่ามันก็ออกครึ่งกระถางคือจะให้ได้ผลร้อยเปอร์เซ็นต์เลยคงยังไม่ได้
อืมอืม
พอเราเพิ่งใส่คนแรกแล้วใส่ได้แค่สามเดือน
เรายังไม่เจอน้ำเจอฝน
ถ้าเราใส่ติดต่อกันเนี่ย มันก็คงจะดี
อืม
เพราะว่าว่าว่ามันไม่เคยไม่เคยเปิดแล้วได้น้ำยางแล้วมาใส่ปุ๋ยนี่แล้วเปิดแล้วได้น้ำยาง
อ๋อ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าหลังจากที่มันหน้าตายเนี่ย
นะ
แล้วมาสี่ปีเนี่ยนะคะแล้วเราก็ใส่ปุ๋ยไปประมาณสองเดือนโดยที่ยังไม่ได้เจอฝนเลยเนี่ยนะคะ
อ่าเนี่ย
ใส่ปุ๋ยไปช่วงลอยกระทงแล้วเรามาดูนะคะว่าน้ำยาง ออกไหมนะคะ
เชื่อถือได้ ดูนะมีสายสายยิงยิงวิ่งตามมีดนะเนาะ
เนี่ยมันจะออกครึ่งกระถางเลยละ
โอ้ อันนี้คือ
นี่ทำตำหนิไว้กับเขาใส่ปุ๋ย
อันนี้คือไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะคะตอนนี้ก็สายแล้วแปดโมงครึ่ง แล้วก็ยางตัวนี้ก็น่าตายมาสี่ปี หลังจากใส่ปุ๋ยไปช่วงของปลายฝนด้วยยังไม่เจอน้ำฝนที่เป็นธรรมชาติเท่าไหร่นัก น้ำยางก็ไหล นี่คือต้นที่เป็นยังไงนะเจนุช
มันแกนแล้วใส่ปุ๋ยประจำให้มันหากขึ้นคือโป๊กปุ๋ยขึ้นเลยว่าคิดว่ามันจะฟื้นอ่ะ
อ่า อ๋ออันนี้คือมันเป็นต้นที่หน้าตายนะคะแล้วก็ใช้ปุ๋ยปกติอันนี้ก็ผูกเชือกไว้สองเส้นคือไม่ใช้ปุ๋ยปกติที่เขาเคยใช้อยู่เรามาดูนะคะว่าน้ำยางจะออกขนาดไหนยังไงนะคะค่ะ
เนี่ยมันเคยโป๊ะแล้วเราโป๊ะปุ๋ยเข้าไปเราคิดว่ามันจะฟื้นแล้วมันไม่ฟื้นมันไม่มีน้ำยางเนี่ย ก็เลยหยุด แข็งเนี่ยเสียงดัง เออเปลือกแข็งเปกแกก็เลยหยุด
อันนี้คือต้นที่หน้าตาย
มันไม่ออก
แล้วก็ใช้ปุ๋ยปกติที่เขาเคยใช้ของเขาอยู่นะคะ
แต่เราก็โป๊ะปุ๋ยเข้าไปด้วย
ก็ กรีดออกมาก็จะเห็นว่าแล้วเมื่อไหร่มันจะไหลล่ะคะเนี่ย เมื่อไหร่มันจะไหลเมื่อไหร่มันจะไหลคะเนี่ยถามคนกรีดก่อน
มันก็ค่อยๆไหลงี้แหละแต่มันก็ไม่มีทำมันก็ไม่ชวนตัดเราก็ต้องหยุดพักมันก็ไม่รู้จะพักเท่าไรถึงมันจะมีอีกน้ำยาง
อ๋อ อันนี้ให้เห็นกันเลยนะคะว่านี่คือเป็นต้นยางหน้าตายที่ใช้ปุ๋ยที่เขาเคยใช้ประจำของเขาอยู่นะคะ ก็ ระยะเวลาผ่านไป คนกรีดก็บอกว่าเปลือกแข็งใช่ไหมฮะ
จ้ะเปลือกแข็ง
อืม
มันไม่ชวนตัด
ไม่ชวนตัดนะคะโอเคค่ะ ฝืนไง
ตัดเรื่อยๆพอสามเช้ามันก็ไม่มีเลยแต่ตีนยางหนาแก้ในเช้าแรกเนี่ยมันก็จะออก
อันนี้ อันนี้ก็อีกหนึ่งต้นนะคะที่ ที่เราก็
ไม่ใช่ว่ายิงเปิดยิงออกคือตัดยิงตัดยิงไม่ออก
อันนี้เป็นหน้าตายเหมือนกันที่ใช้ปุ๋ยเดิมๆอยู่